ประธานเหมาพูดเสมอนะครับว่าสันติภาพมีสิ่งมีค่า ฉะนั้นการสนับสนุนให้เกิดการยุติการขัดแย้งของไต้หวันโดยสันติภาพนี่เป็นสิ่งที่เหมาเจ๋อตุงและโจวเอินไหลพยายามเป็นอย่างยิ่งนะครับเลยมีข้อเสนอครับ ข้อเสนอที่มีสี่ประการครับ ที่เป็นข้อตกลงที่โจวเอินไหลได้นำเสนอกับเจียงไคเชก
สำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่และประวัติศาสตร์ที่อยากติดตามกับตันประพัฒน์แบบเข้มข้น สามารถกดติดตามพวกเราได้ที่ช่อง DB Move DB Move จะชวนคุณ Move on ไปข้างหน้าก้าวทันเทคโนโลยี หรือเรื่องราวอื่นๆ เราจะสรรหามาร่วมพูดคุยกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปจากช่อง DB Move นะคะ
สวัสดีครับ DB ซัวเถาวันนี้อยากจะคุยกับท่านผู้ชมในเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของประเทศจีนที่เป็นชีวประวัติของนายพลเจียงไคเชกจริงๆแล้วผมไม่อยากเล่ารายละเอียดเจียงไคเชกให้มากมายอะไรนะฮะเพราะท่านหัดจะหาหาอ่านที่ไหนก็ได้ในประวัติศาสตร์ของจีนนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะคุยในลักษณะของเกร็ดเล็กๆน้อยๆหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศจีนเนี่ยในเบื้องหลังจริงๆของเจียงไคเชกเนี่ยจริงๆดูดูโง่เฮงดูแล้วเขาเป็นคนที่สามัญมากเลยนะครับในลักษณะท่าทางแต่สิ่งที่เขามีความแตกต่าง อย่างนึงที่เราเห็นชัดๆก็คือเขาหัวโล้นครับบางคนก็เรียกว่าโล้นเจียงก็ได้ครับอันนี้เป็นสิ่งที่เขาพูดกันในประวัติศาสตร์นะว่าเหตุผลคนใดที่เจียงไคเชกถึงโกนหัวขนาดนั้นเราก็เลยมาย้อนรอยประวัติศาสตร์นิดนึงว่าเจียงไคเชกจริงๆแล้วเป็นผู้คนทั่วๆไปนะครับซึ่งพ่อเสียชีวิตตั้งแต่เด็กนะครับแม่คือคนที่เลี้ยงเข้ามานะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสามัญชนมากเลยแต่มีโอกาสได้ไปเรียนการทหารที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับที่เมืองโตเกียวนะครับ เขาเป็นคนธรรมดาสามัญมากนะครับโรงเรียนที่เขาไปเรียนคือโรงเรียนโตเกียวเจินวูนะครับเป็นโรงเรียนที่เป็น มาตรฐานทั่วไปของญี่ปุ่นที่ฝึกนักเรียนให้เป็นทหารนะครับเขาก็เป็นคนรูปร่างเล็กผอมๆเนี่ยนะครับไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องทำตอนที่ยังอยู่โรงเรียนทหารก็คือว่าเขาจะต้องเป็นทหารที่โกนหัวครับเพราะทหารญี่ปุ่นทุกคนโกนหัวครับเพื่อจะความสะดวกในการที่จะดูแลสุขภาพแล้วก็ความสะอาดนะครับฉะนั้นการที่เจียงไคเชกเริ่มโกนหัวก็ตั้งแต่สมัยเขาอยู่เป็นนักเรียนกินนอนที่โรงเรียนทหารสมัยที่เรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ที่ที่เรียกว่าเหตุการณ์หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งก็คือการปฏิวัติซินไห่นะครับการลุกฮือที่หูซางเนี่ยการที่ราชวงศ์ชิงเสื่อมสลายเนี่ยทำให้เจียงไคเชกก็เลยกลับจากญี่ปุ่นเข้าไปประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี หนึ่งเก้าศูนย์แปด เสร็จแล้วก็กลับมาประเทศจีนเพื่อจะร่วมมือในการปฏิวัติราชวงศ์ชิงนะครับในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง และได้ร่วมร่วมงานเป็นทหารของกองทัพเซี่ยงไฮ้ครับภายใต้การดูแลของนายเฉินฉีเหมยครับ เขาเป็นทหารเขาก็ยังคงโกนหัวเป็น skinhead อยู่นั่นแหละครับการที่เขาร่วมกันการปฏิวัติเนี่ยเขาก็มีส่วนในการดำเนินการหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการลอบสังหารในการที่จะเข้าไปเป็นผู้เขาเรียกว่ามีส่วนร่วมในการปฏิบัติการต่างๆนะฮะแต่สิ่งที่เขาทำโดยส่วนรวมแล้วเขาไม่ได้ออกรบในแนวหน้านะครับอาจจะไปอยู่ในเบื้องหลังมากกว่านะครับจนถึงปี หนึ่งเก้าหนึ่งหก ครับที่เขาเป็นทหารอยู่ในกองทัพเซี่ยงไฮ้ก็ในการปลดทหารทั้งหมดเลยครับตอนนั้นเป็นช่วงขุนศึกครับเขาเรียกว่าขุนศึกเป่ยหยางครับก็มีการลบราฆ่าฟันกันระหว่างขุนศึกมากมายเขาก็เลยมีการปลดประจำการของทหารทั้งหมดของกองทัพครับปฏิวัติจีนยุบกองทัพเจียงไคเชกก็เลยสูญเสียความเป็นทหารขึ้นออกไปครับเขาก็เลยต้องไปอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ในช่วงที่เขาอยู่เซี่ยงไฮ้หลายปีนะครับก็ก็มีร่วมกับในฐานะที่เป็นทหารเก่าก็มีอิทธิพลในเรื่องของการร่วมมือกับแก๊งมาเฟียต่างๆไม่ว่าแก๊งมาเฟียของในหวังจินหยงในตูเย่ซิงนะครับแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เขามีความเกี่ยวข้องกับทางรัฐบาลก๊กมินตั๋งหรือซุงยัตเซนที่กวางตุ้งเลยครับเขาก็มีความร่วมมือกันนะครับ แต่ว่าช่วงที่เขาอยู่ที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยเขาก็ทำตัวแบบมาเฟียครับเป็นพวกทรงอิทธิพลแต่ว่ามีเหตุการณ์หนึ่งครับที่ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปก็คือในช่วงที่เขาอยู่ที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็ทำตัวเป็นมาเฟียนั่นนะแม่เขาก็เสียชีวิตการที่แม่เขาเสียชีวิตเป็นเรื่องที่กระทันหันและตกใจเขามากเพราะว่าแม่เขาก็อายุไม่มากนักหรอกครับแต่ว่าหัวใจวายกระทันหันเสียชีวิตไปเขาก็เสียใจมากเขาก็กลับไปดูแลแม่ที่ทำงานศพแม่คุกเข่าอยู่ต่อหน้าแม่ร้องไห้แล้วก็ย้อนถึงอดีตว่าเขาเสียใจมากที่เขาไปพเนจรอยู่หลายที่หลายแห่งไม่ได้มีโอกาสได้มาดูแลแม่เขาพูดว่าลูกอยากเลี้ยงพ่อแม่แต่พ่อแม่รอถึงวันนี้ไม่ได้แม่เขาก็นับถือศาสนาพุทธครับเขาก็เลยตัดสินใจโกนหัวเข้าบวชครับคือเขาอยู่เซี่ยงไฮ้นั้นเขาไว้ผมยาวนะครับแต่หลังจากนั้นเขาก็โกนหัวเข้าไปบวชครับบวชเพื่อให้อุทิศส่วนกุศลให้กับแม่นะครับในช่วงที่เขาบวชนั้นเขากะจะบวชนานเลยนะครับแต่ว่าเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นมาครับคือดรซุนยัตเซนครับซึ่ง มีความสัมพันธ์ส่วนตัวเขาตั้งแต่สมัยอยู่ญี่ปุ่นแล้วนะครับก็ได้รู้จักกันที่ญี่ปุ่นแล้วก็ได้มีความสนิทสนมก็เลยเชิญชวนนะฮะให้เจียงไคเชกมาช่วยงานในเรื่องการทหารนะครับซึ่งเขาก็มาช่วยดรซุนยัตเซนในช่วงที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการกบฏครับเรียกว่าขุนศึกกวางตงครับเฉินเจียงหมิงครับได้ก่อการกบฏช่วงนั้นก็โดนถล่มครับซุนยัตเซนก็โดนถล่มด้วยปืนใหญ่ตลอดเลยครับเขาก็เลยต้องเดือดร้อนหลบหนีเข้าไปที่เรือนะครับยงเฟิงนะครับช่วงนั้นเองครับที่ซุนยัตเซนกับทางเจียงไคเชกได้สนิทสนมกันเป็นพิเศษเพราะเหตุผลการหลบหนีแล้วก็การใช้การคุมกันคุ้มกันจากกองทหารของเจียงไคเชกก็ได้ทำให้ซุนยัตเซนรอดชีวิตมาได้นะครับช่วงเวลาสี่สิบกว่าวันนั้นนะฮะก็ได้อาศัยความสนิทสนมนี้แหละฮะเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวของเจียงไคเชกกับซุนยัตเซนนะฮะเพื่อความปลอดภัยของซุนยัตเซนนะครับเขาก็ได้ดูแลซุนยัตเซนจนถึง ช่วงวิกฤตทำให้ซุนยัตเซนพูดเสมอนะครับว่าสิ่งที่เจียงไคเชกทำในสมัยที่เกิดการกบฏนั้นน่ะทำให้ซุนยัตเซนไว้ใจเจียงไคเชกมากนะครับเจียงไคเชกมีชื่อหนึ่งชื่อว่าจงเจิงครับจงจงจงจินครับโทษดิจงจินนะครับเขาก็เลยเรียกทรงผม skinhead ของเจียงไคเชกว่าจงจินโถครับอันนี้เป็นสมญานามของเจียงไคเชกนะครับทรงผม skinhead เขานะครับเจียงไคเชกปี หนึ่งเก้าสองสาม ครับก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเสนาธิการกองฐานทัพในฐานะที่เป็นคนสนิทของซุนยัตเซนนะครับการได้รับความไว้วางใจของซุนยัตเซนนี่แหละทำให้เจียงไคเชกก้าวขึ้นมาเป็นผู้ตัดสินใจหลักของพรรคก๊กมินตั๋งครับและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยครับว่าซุนยัตเซนได้แนะนำให้กับเจียงไคเชกรู้จักกับซ่งเหมยหลิงครับลูกคนสุดท้องของตระกูลซ่งตระกูลซ่งก็เข้ามาส่งเสริมให้เจียงไคเชกขึ้นมามีบทบาทนำในในการที่จะต่อสู้หรือว่าควบคุมประเทศจีนในช่วงที่ซุนยัตเซนเสียชีวิตแล้วนั้นก็ทำให้ได้รับการสนับสนุนจากการเงินจากมหาเศรษฐีตระกูลคงครับพี่ชายของซ่งเหมยหลิงก็คือ ซ่งชื่อเหวินนะครับเป็นรัฐมนตรีหรือว่าเป็นเศรษฐีระดับนำของประเทศจีนในช่วงนั้นนะครับปี หนึ่งเก้าสองสี่ นะครับซงซุนจงซันครับดรซุนยัตเซนก็ได้ตั้งสถาบันขึ้นมาสถาบันหนึ่งเรียกว่าสถาบันทหารหวังปู่ครับอยู่ที่มณฑลหยุนหนานที่นครคุนหมิงครับสถาบันทหารหวังปู่นี่เป็นฐานสำคัญอย่างยิ่งนะครับสำหรับเจียงไคเชกครับเพราะเขาได้ส่งเจียงไคเชกเป็นผู้อำนวยการสถาบันและได้ฟูมฟักนายทหารรุ่นใหม่ๆที่เป็นลักษณะของการที่ดำเนินการฝึกทหารแบบตะวันตกซึ่งเจียงไคเชกก็สามารถวางรากฐานของทหารหรือว่าของกองกำลังเขาจากโรงเรียนนายร้อยหวังปู่นี่แหละครับเป็นฐานสำคัญอย่างยิ่งนะครับทำให้เจียงไคเชกสามารถคุมประเทศจีนได้เจียงไคเชกมีบทบาทอะไรบ้างเจียงไคเชกมีบทบาทที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาสามารถยุติศึกที่เรียกว่าศึกกลางเมืองสงครามกลางเมืองของขุนศึกต่างๆในประเทศจีนในช่วงสามสิบปีที่ผ่านมานะครับทำให้เจียงไคเชกควบคุมประเทศจีนได้เป็นปึกแผ่นและสามารถจะควบคุมกองทหารต่างๆที่อยู่ในภาคภูมิภาคต่างๆของประเทศจีนให้เป็นหนึ่งเดียวโดยส่วนรวมนะครับอาจจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่อยู่ในภาคกลางก็จะอยู่ในความควบคุมของเจียงไคเชกครับเหตุผลก็คือเจียงไคเชกมีมีความเฉลียวฉลาดนะฮะมีบทบาทอย่างยิ่งนะฮะในการบริหารทหารนะครับผมก็ยังคิดว่าเรื่อง skinhead ของเจียงไคเชกอาจจะเป็นบทบาทหนึ่งที่เราอาจจะไม่เข้าใจตรงกันนะครับว่ามาดามซ่งเม่ยหลิงก็ยังเรียนยังเคยแจ้งกับสาธารณชนนะครับว่าเจียงไคเชกไม่ใช่หัวล้านแบบธรรมชาตินะครับเขาโกนหัวนะครับเขาก็ยังมีเส้นผมอยู่นะครับแต่ผลเหตุผลที่เขาโกนหัวก็คือเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่เขาต้องการแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คิดว่าเหมาะสมกับการที่เขาเป็นทหารสำคัญที่สุดคือเขาผมเขามีปัญหาครับคือผมเขาอาจจะมีเส้นผมที่ไม่ดีนักร่วงง่ายนะครับเขาก็เลยตัดสินใจโกนหัวเลยแต่เขายังยืนยันว่าเขามีผมปกติเขาไม่ใช่คนหัวล้านนะครับแต่เขาโกนหัวครับการที่ใช้ชีวิตอย่าง บ้าระห่ำในวัยหนุ่ม การออกสังคมใช้แสงสีเสียงนะการดื่มสุราจำนวนมากหรือการนอนดึกในช่วงที่เขาอยู่เซี่ยงไฮ้เนี่ยทำให้ร่างกายเขาเนี่ยมีปัญหาครับเขาก็เลยทำให้เขาศีรษะเขาอาจจะมีผมบางไปสักนิดนึงเขาก็เลยทำให้มีรูปลักษณ์ที่เป็น skinhead ตั้งถึงตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับนักประวัติศาสตร์ในผานเหวินหลันนะครับก็เคยพูดถึงเรื่องรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเจียงไคเชกนะครับว่าในสมัยก่อนเนี่ยเจียงไคเชกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความสามารถทางด้านทหารนะครับแต่ว่าเขาก็มีความสามารถในการบริหารเงินด้วยสามารถจะดึงกลุ่มทุนโดยเฉพาะตระกูลคงตระกูลซ่งเนี่ยครับเข้ามาบริหารเงิน เป็นสนับสนุนทางการเงินกับกองทัพนะครับหลายๆอย่างครับที่เราจะเปรียบเทียบให้ฟังกับการประวัติศาสตร์ของจีนเนี่ยว่าการต่อสู้ของจีนในเรื่องของพรรคคอมมิวนิสต์กับพรรคก๊กมินตั๋งในช่วงสามปีสงครามกลางเมืองพรรคคอมมิวนิสต์กับก๊กมินตั๋งเนี่ยมันแสดงถึงความล้มเหลวอย่างหนึ่งนะครับของเจียงไคเชกคือเขาปล่อยให้มีการคอร์รัปชันอย่างรุนแรงเขาปล่อยให้มีการที่ความเหลื่อมล้ำในเรื่องของประชาชนความไม่เท่าเทียมกันหรือความอดอยากของประชาชนแล้วก็ไม่สามารถบริหารกระจายทรัพยากรธรรมชาติกระจายทรัพยากรการเงิน กระจายรายได้ให้ทางทุกๆหย่อมย่ามีความเสมอภาคกันมันก็เลยเป็นที่มาของความล่มสลายของพรรคก๊กมินตั๋งนะครับเจียงไคเชกเป็นคนรักแม่นะครับอันนี้ในประวัติศาสตร์ก็เขียนไว้แล้วก็เขาก็ตัดสินใจจะไว้ทรงผม skinhead เพื่อเป็นการไว้ทุกข์ให้แม่ตลอดชีวิตอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างที่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องจริงหรือเปล่าแต่เขาเคยพูดในประวัติศาสตร์ว่าเขาต้องการบวชให้แม่เขาสามปีครับแต่บังเอิญมันเป็นเรื่องของการที่มีการกบฏขึ้นมาที่กวางตุ้งเนี่ยทำให้เขาต้องมาช่วยดรซุนยัตเซนก่อนที่จะ บวชครบสามปีนะครับอันนี้คือสิ่งที่ประวัติศาสตร์เขียนไว้จริงเท็จแค่ไหนเราไม่สามารถจะตอบได้ตอนนี้แต่ว่ามันเป็นการบันทึกไว้อย่างนี้ครับหลังจากเจียงไคเชกแพ้สงครามกลางเมืองพรรคคอมมิวนิสต์แล้วเนี่ยเขาได้กลับไปอยู่ที่ไต้หวันไม่ได้กลับไปอยู่นะครับโดน บีบบังคับให้ไปอยู่ที่ไต้หวันโดยการที่แพ้สงครามคราวนี้หลังจากนั้นแล้วเหมือนเกิดสงครามเกาหลีขึ้นมาครับในช่วงห้าปีที่เกิดสงครามเกาหลีแล้วก็เกิดความสงบสุขขึ้นมาแล้วในประเทศจีนหลังจากสงครามเกาหลีเลิกไปแล้วเนี่ยมีการเจรจากันระหว่างโจเอ็นไหลกับเจียงไคเชกครับต้องการยุติปัญหาไต้หวันแบบสันติวิธีอันนี้เป็นสิ่งที่เขามีความพยายามมาเป็นเจ็ดสิบปีแล้วนะครับหลายสิบปีครับที่ผ่านมาไม่ใช่ไม่พยายามนะครับโจเอ็นไหลมีนโยบายที่จะยุติความขัดแย้งโดยสันติภาพไม่ให้มีสงครามครับเราก็รู้อยู่นะครับว่าเจียงไคเชกก็เป็นคนหนึ่งที่มีความรักชาตินะครับการยอมยุติสิ้นสุดของการต่อสู้ของยกขุนศึกก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เจียงไคเชกมีบทบาทและเป็นผลงานชิ้นโบแดงของเขานะครับการต่อสู้ของชาวต่างชาติก็คือญี่ปุ่นที่มาลุกรานจีนก็เป็นส่วนหนึ่งในบทบาทของเจียงไคเชกนะครับแต่ว่าเจียงไคเชกมีข้อเสียอย่างหนึ่งนี่เขาให้ให้ค่ากับพรรคคอมมิวนิสต์น้อยเกินไปหมายความว่าเขาได้การทำลาย พรรคคอมมิวนิสต์อย่างรุนแรงโดยการก่อสงครามการเมืองขึ้นมากับพรรคคอมมิวนิสต์นะครับสงครามการปลดปล่อยสามปีเนี่ยทำให้เกิดบาดแผลอันใหญ่หลวงของการที่มีการล้างผลาญศัตรูกันเกิดขึ้นนะครับทำให้พรรคก๊กมินตั๋งล่มสลายและล้มเหลวนะครับประธานเหมาพูดเสมอนะครับว่าสันติภาพมีสิ่งมีค่าฉะนั้นการสนับสนุนให้เกิดการยุติการขัดแย้งของไต้หวันโดยสันติภาพนี่เป็นสิ่งที่เหมาเจ๋อตุงและโจวเอ็นไหลพยายามเป็นอย่างยิ่งนะครับเลยมีข้อเสนอครับข้อเสนอที่มีสี่ประการครับที่เป็นข้อตกลงที่โจวเอ็นไหลได้นำเสนอกับเจียงไคเชกข้อที่หนึ่งก็คือการจัดการเรื่องกำลังทหารของไต้หวันเนี่ย ให้เจียงไคเชกเป็นคนดูแลเหมือนเดิมยกเว้นเรื่องต่างประเทศท่านเองมีการรวมชาตินะครับที่จะแก้ปัญหาไต้หวันเนี่ยขอให้ทางแผ่นดินใหญ่เป็นคนจัดการการทหารทั้งหมดในเกาะไต้หวันเจียงไคเชกยังเป็นผู้ผู้ดูแลอย่างผู้เดียวไต้หวันสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้โดยจากเงินทุนจากแผ่นดินใหญ่จะไปช่วยเหลืออุดหนุนทางรัฐบาลกลางนะครับอันที่สามการปฏิรูปสังคมไต้หวัน สามารถจะทำได้โดยคนไต้หวันเองทางแผ่นดินใหญ่ยังไม่เข้าไปยุ่งนะครับข้อที่สี่จะเสริมสร้างความร่วมมือกันระหว่างกันในทุกๆเรื่องนะครับที่จะสามารถเสริมสร้างให้มีประเทศจีนแข็งแกร่งแข็งแรงได้จะไม่มีการทำลายล้างกันอีกอันนี้คือจดหมายครับ เขียนจดหมายฉบับหนึ่งจากโจวเอ็นไหลครับส่งผ่านนายจางซื่อเจ้านะครับไปสู่เจียงไคเชกและในตอนท้ายในจดหมายก็จะมีการลงนามของประธานเหมาด้วยนะครับประธานเหมาได้พูดว่าจดหมายนั้นก็ยังมีบอกว่าสุสานในฟงหัวยังคงอยู่ที่นั่นดอกไม้และพืชในซีโคยังไม่บุบสลายยินดีต้อนรับเจียงไคเชกกลับสู่ประเทศจีนอันนี้คือสิ่งที่เหมาเจ๋อตุงเขียนไว้ในจดหมายนะเพื่อให้ไต้หวันกลับสู่ประเด็นเกิดเนี่ยการแก้ปัญหาอย่างสันติเป็นสิ่งที่เหมาเจ๋อตุงและโจวเอ็นไหลให้สำคัญสำคัญเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ให้ข้อเงื่อนไขทุกอย่างกับทางเจียงไคเชกนะครับว่าจะแก้ปัญหาไต้หวันอย่างสันติด้วยวิธีไหนมีคำถามจากการประชุมที่บันดงครับในปี หนึ่งเก้าห้าห้า นักข่าวต่างประเทศก็ได้ถามเจียงถามปัญหาเจียงไคเชกไต้หวันกับโจวเอ็นไหลว่าจะแก้ปัญหายังไงโจวเอ็นไหลก็ตอบว่าทางแผ่นดินใหญ่ต้องการแก้ปัญหาไต้หวันโดยสันติวิธีโดยเชิญท่านนายพลเจียงไคเชกกลับมาอยู่แผ่นดินใหญ่โดยจะให้ตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีแห่งสภาแห่งรัฐแก่เจียงไคเชกแล้วก็ให้เกียรติสูงสุดนะครับเพื่อจะให้ประเทศจีนกลับมารวมกันเป็นประเทศจีนใหม่ที่สมบูรณ์นะครับการแก้ปัญหาไต้หวันระหว่างเจียงไคเชกกับพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยจริงๆแล้วมีหลายครั้งครับที่เจรจากันในทางลับแต่เราอาจจะไม่รู้นะครับแต่เจียงไคเชกก็ลังเลครับเพราะเจียงไคเชกรู้อยู่ว่าสหรัฐอเมริกาหนุนหลังประเทศไต้หวันอยู่ในตอนนั้นนะครับซ่งเหมยหลิงก็อาศัยว่าเป็นภรรยาของเจียงไคเชกนะครับที่สนิทสนมกับทางสหรัฐการต่อต้านคอมมิวนิสต์เป็นลัทธิที่จำเป็นจะต้องต่อต้านจากสหรัฐฉะนั้นการร่วมมือกับคอมมิวนิสต์ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปได้สำหรับประเทศอย่างไต้หวันตอนนั้นนะครับผมคิดว่าเจียงไคเชกก็คงลังเลครับที่จะปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างๆที่เขาเสนอมาเพราะเหตุผลก็คืออเมริกาเป็นตัวขัดขวางไม่ให้ไต้หวันรวมกับจีนครับซึ่งผมคิดว่าเจียงไคเชกก็คงจะเบื่อเหมือนกันนะครับที่จะต้องมาเป็นคนที่แบบขายชาตินะครับแล้วก็ เป็นคนที่ทำให้ประเทศชาติรวมกันไม่ได้แต่ผมก็คิดว่าอเมริกาเป็นอุปสรรคสำคัญที่เจียงไคเชกไม่สามารถกระโดดข้ามได้สิ่งนี้ก็คือปัญหาที่หลงเหลือในประวัติศาสตร์ของจีนครับจนป่านนี้ก็ยังเป็นคาราคาซังอย่างเงื่อนไขสี่ข้อนี้เหมือนเดิมก็ยังไม่สำเร็จครับคนรุ่นใหม่ยิ่งยากใหญ่เลยครับว่าตอนนั้นเจียงไคเชกนั่นแหละถ้าจะแก้ปัญหาได้ก็คือเจียงไคเชกก็ยอมทุกอย่างอาจจะปัจจุบันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปกว่านี้อีกหรือจะมีอะไรแปรผันมากกว่านี้เราก็ไม่ทราบแต่ผมก็คิดเสมอว่าความพยายามในระยะยาวต่างๆนานาเนี่ยมันก็เป็นความพยายามอยู่ครับ มันก็ยังไม่สำเร็จผมก็คิดว่าโอกาสสุกงอมที่จะเกิดขึ้นได้อย่างเดียวที่จะทำให้ประเทศจีนกับไต้หวันรวมกันได้ก็คือจะต้องให้เจรเจรจาโดยให้สหรัฐอเมริกาถอยห่างไปหรือให้สหรัฐอเมริกาล่มสลายไปก่อนและจีนขึ้นมาเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกแล้วถึงจะเจรจากับไต้หวันรู้เรื่อง อันนี้เป็นโจทย์ที่สำคัญมากครับที่สีจิ้นผิงจะต้องคิดว่าจะดำเนินการต่อไปยังไงในส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่าเจียงไคเชกเขาคงอยากรวมประเทศแต่เขาทำไม่ได้เพราะอเมริกาไม่ต้องการให้เขาทำนะครับอันที่หนึ่งครับอันที่สองปัจจุบันถ้าต้องการรวมประเทศไต้หวันกับจีนแผ่นดินใหญ่ให้สำเร็จโดยสีจิ้นผิงสีจิ้นผิงต้องทำให้อเมริกันถอยหลังออกไปหรืออเมริกันล่มสลายในเรื่องของเศรษฐกิจและประเทศจีนขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางทหารของโลกก็คงจะสามารถแก้ปัญหาไต้หวันได้แน่นอนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ